สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับ วันนี้ผม จะมารีวิวต้นไม้ที่เราซื้อมานะครับ จากช่อง YouTube ของ พี่ต้อม <coughs> เกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเอง นี่นะครับ รับประกันได้พันธุ์แท้แน่นอนครับ พันธุ์แท้ 100% รับประกัน สายพันธุ์รับประกันเคลมให้ครับ ซึ่งผมได้สั่งไป2รอบแล้ว รอบแรกผมสั่ง ฝรั่งไป ต้นฝรั่ง สีขาวจะเป็นสุยมี่ครับ ส่วนถุงสีดำนี่จะเป็น สาลี่สีทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสูง ของ ต้นไม้ที่เราสั่งมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 80 เซน 70 เซนประมาณนี้นะครับ ส่วนรอบ2ผมสั่ง รอบแรกพี่เขาแถมนี่มาครับ ดินรองก้นหลุม ปุ๋ยครับ ปุ๋ยอินทรีย์รองก้นหลุม สั่งไปรอบ2เป็นชมพู่ อยู่ที่ประมาณ 75 เซนครับ 2 ต้น10 ต้น แต่เอามาให้ดู 2 ต้น รากออกมาอย่างนี้เลยครับ รากอย่างนี้เลย สั่งไปรอบ2พี่เขาแถมมาอีก เป็นชมพู่ พัน ยักษ์ไต้หวันครับ แล้วก็ ไถหนาน อย่างละต้นครับ สั่งทับทิมจันทร์ไป แล้วพี่ก็แถมมาอีก2ต้น ก็ถือว่าโอเคครับ ต้นไม้สมบูรณ์สวยงามครับ ไม่มีหลอกครับ ของพี่ต้อม 100% ของแท้แน่นอนครับ <coughs> ก็ คือเราสั่งไปแล้วเราได้มาแบบนี้เราก็พอใจในสินค้าที่เราสั่งไป ผมก็เลยอยาก มาบอก กล่าวว่า เพราะว่าบางที่ที่ผมไปซื้อมาเขาหลอกขาย คือผมโดนมาก่อนแล้วล่ะ แล้วผมไปดูใน YouTube ถึงค่อยมารู้ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ที่สั่งของพี่ต้อมมาจะอันนี้ชมพู่ ต้นสูงๆนี่จะเป็นฝรั่งของพี่ต้อมนะครับที่สั่งมา ส่วนนี้ ผมอยากให้ดู เดี๋ยวนะ อันนี้สั่งมาก่อนแล้วล่ะ สั่งมาก่อนที่จะไป สั่งกับพี่ต้อม อันนี้เป็นจิมจู เนี่ยครับ คือ ตอนที่เราจะไปสั่งเขา เขาบอกต้นจะ ประมาณนั้นครับ ในรูปโปรไฟล์ จะต้นอย่างนี้ พอสั่งมาอย่างเงี้ย เนี่ย อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เทียบกันดู ต่างกันไหมครับ คือราคาก็เท่ากันตามท้องตลาดนั่นแหละ แต่พอเราโดนไปครั้งแรกแล้วมันความรู้สึกมันเสียไปเลย อันนี้ผม ชำมาเดือนกว่า ดูดิ ออกยอดแค่เนี้ย เนี่ย คือโดนมาแล้วครับ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อ แต่ของเจ้านี้นี่คือ เชื่อถือได้ครับ เชื่อถือได้เลย 100% แน่นอน รับเคลมรับประกัน ของพี่ต้อมครับผม ในช่อง YouTube ของพี่ต้อมเกษตร อินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับ อันนี้ผมวันนี้ก็จะมาลง ในแปลงครับ ระบบน้ำเราโอเคแล้ว <coughs> เนี่ยครับ พวกเนี้ยเตี้ยๆเนี่ย ที่เพิ่งแตกยอดเนี่ย ชำไว้เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนแล้วครับ ได้แค่นี้ ทั้งๆที่เขาชำมาแล้วนะ ไอเราก็ไม่รู้ว่าเขาชำมายังไง แต่ตอนขายต้นอย่างนี้เลย โปรไฟล์ นี่ต้นอย่างนี้เลย แต่พอมาเป็นต้นแบบเนี้ย ก็เลยได้มาสั่งของพี่ต้อม สั่งไป10ต้นแรก สุยมี่5แล้วก็สาลี่สีทอง5ก็โอเคครับพอใจก็เลยสั่ง ชมพู่มาอีก10ต้น แล้วพี่เขามีของแถมตลอด ก็ขอขอบคุณพี่ต้อมด้วยนะครับ มีของแถมมาให้ตลอด ก็เดี๋ยวเรา ไปลงหลุมกันเลย แต่ตอนนี้ รอผู้ช่วย <laughs> รอผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยยังไม่มา เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีนึง แล้วก็จะลอง เอาดินก้นหลุมของพี่ต้อมไปใส่ดู ครับผม ก็ เดี๋ยวรอดูตอนไปลงครับ รอผู้ช่วยมาก่อน ก็โอเคครับ